ทำให้เราเห็นว่า เอ้ย มันไม่ใช่แล้วล่ะ ทำแบบนี้นี่มันเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวขนาดนั้น มันยิ่งกว่าแก๊งพวก18มงกุฎอีก หลอกเอาเงินนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย ไม่ได้ปล้นนะ แต่ว่าหลอกเอาเงินได้ แต่ไม่รู้เขาไปพูดยังไงนะ <laughs> ทำให้เชื่อ ทำให้เชื่อได้ว่า โอ้ย นะ ทำให้เชื่อได้ว่า นี่ไง เขาทำอย่างนี้ แล้วก็ทำให้ FC เนี่ย ใจอ่อนนะครับ หลงเชื่อ หลายๆ แอดมาอยู่ที่นี่ แอดเข้าใจเลย เข้าใจเลยว่า การที่หลงเชื่อเนี่ย มันเป็นยังไง เพราะเราเห็นกับตาไง มีโฆษณาค่ะ ใช่ไหม โอ้ ยังไงก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ คุณแม่ซูซาน นี่แหละ เราได้เห็นไง เพราะเราเห็นอยู่ เราได้ดู เราได้เห็น เราได้อยู่ด้วยกันมาแล้วไง เราถึงเห็นว่า อ๋อ เขามีเล่ห์เหลี่ยมอย่างเงี้ย เพราะว่า หน้ากล้องเนี่ย กับหลังไมค์เนี่ย หน้าไมค์กับหลังไมค์เนี่ย มันคนละเรื่องนะ คนละอย่างบางทีเนี่ย มันเหมือนการแสดงไง FC นะ <laughs> เหมือนการแสดง เขาก็แสดงได้เนียนนะ แสดงได้เนียน แสดงให้น่าสงสารได้ ส่วนมากจะเน้นไปทางน่าสงสาร น่าสงสารมากกว่า เน้นไปทาง แต่ก่อนนี่ พูดง่ายๆว่า แต่ละช่องเนี่ย เขาจะมี FC เขาคอยสนับสนุนอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับผม กลับบ้านดูแลแม่ป่วย ปีที่แล้วนาน 4-5 เดือน อิจฉาตาร้อน กับนิน อะไรนินทา ก็โอไม่เหมือนสมัยเด็กๆใช่ไหม ก็อย่างนั้นแหละนะครับ ป้าจิ๊บก็อย่างนั้นแหละ มันก็จะเป็นแบบนั้นไง เดี๋ยวนี้มันวัตถุมันทันสมัยใช่ไหมวัตถุเนี่ย แล้วก็โลกมันเปลี่ยนไป การเข้าสื่อคือพูดง่ายๆว่า การเข้าถึงสื่อเนี่ย มันเร็วมันทำได้ง่าย ใครก็เข้าไปได้ ใครก็ดูได้ ใครก็เข้าไปศึกษาได้หมด เพราะฉะนั้นความทัดเทียมกันความ ใกล้เคียงกัน มันย่อมมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเจนอย่างสมมติอย่างเจนเราเนี่ยนะครับ มันจะต้อง เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีตรงนี้ให้ทัดเทียมกับลูกหลาน ถ้าอย่างนั้นน่ะ ลูกหลานมันก็จะโกหกเราได้ <laughs> ถ้าเราไม่เป็นอะไรเลยมันก็จะโกหกเราได้ อย่างสมมติว่าขอเล่นโทรศัพท์เราหน่อยอย่างเงี้ยบางทีมันรู้รหัสเราเนี่ยมันหลอก โอนเงินไปได้เลยนะ หลอกโอนเงินเราออกจากบัญชีเราได้นะเพราะว่ามันเก่งอยู่แล้วถูกไหมล่ะเราต้องรู้เท่าทัน เราต้องมีเทคนิคไงพูดง่ายๆ ต้องรู้เท่าทันมัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเสร็จลูกหลานนะเพราะลูกหลานมันเก่งอยู่แล้ว มันเก่งอยู่แล้วนะ นี่แหละคือประเด็น เดี๋ยวนี้มันทันสมัยหมดแล้วไง เด็กๆวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันก็เก่ง เรื่องเทคโนโลยีนี่มันเก่งมากเลยเรานี่ สู้มันไม่ได้อะเอาง่ายๆสู้ไม่ได้แน่นอน เพราะมันศึกษามาตั้งแต่เด็กๆเราก็ต้องศึกษาเฉพาะเอาแค่เรารู้ ให้เรารู้ตรงนี้ก็พอศึกษาเอาแค่นี้เอาเรารู้แค่นี้ว่ามันทำยังไงไงก็คือศึกษาเอา เรียนรู้ด้วยตัวเอง มันก็ไม่ได้ยากมากมายหรอก มันก็เหมือนคนอื่นนั่นแหละคนอื่นเขาก็มีการเรียนรู้เอา ศึกษาเอาอยากจะรู้อะไรก็ศึกษาเอามันก็คงไม่ยากไปกว่านั้นแล้วมั้งนะครับไม่เกินความสามารถ ใช้ความสามารถก็ศึกษามันก็ทำไปได้หมดแหละ เดี๋ยวนี้มันง่ายจะตายไม่เหมือนสมัยก่อนต้องไปหาซื้อหนังสือมาอ่านเดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ แวะมาให้กำลังใจขอบคุณมากครับผมนะครับ คุณโชติชานะครับ ก็ว่ากันไปเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ ก็ลำบากแล้วนะครับ เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับ FC นะ เศรษฐกิจไม่ดี ไม่รู้จะว่ากันยังไง ตอนนี้ผลกรรมนะครับ ตามทันแล้ว FC นะผลกรรมตามทันแล้วนะพูดกันตรงๆเลยแหละว่า ติดตามตลอด เราได้ดู เราจะได้ศึกษาชีวิตนะครับ ของครอบครัว หลายๆครอบครัวนะในนี้นะครับได้ศึกษาไปเรื่อยๆว่า ต่อไปเนี่ยครอบครัวเขาจะเป็นยังไง จะไปจบที่ตรงไหน มันเหมือนไอ้นี่เลยนะครับนะเหมือนละครเลยล่ะ เหมือนซีรีส์เลย เหมือนละคร ในบทหนึ่งฉากหนึ่งเลยว่า เรื่องราวของเขาเนี่ย จะไปจบที่ตรงไหน สุดท้ายแล้วมันจะออกแบบไหนนะครับ <coughs> มันพลิกทุกอย่างมันพลิกหมดเลย จากคนธรรมดาเนี่ย จากคนที่ไม่มีอะไรเนี่ยกลับกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ เห็นไหม มันพลิกไปได้หมดนะครับ จากคนที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น จากคนที่ ทำยังไงก็คงจะไม่ได้รวยแน่ๆ แต่ก็พลิกผันเนี่ย <coughs> บางคนเขาก็บอกว่าลุงนี่รวยเป็นร้อยล้านนู่นนี่นั่นน่ะเขาก็พูดกัน มันก็พูดเวอร์ไป พูดเวอร์ไปหาว่าแกรวยเป็นสิบสิบล้านเป็นร้อยล้านนู่นนี่นั่น ไม่ใช่อ่ะนะครับ แอดดูแล้วเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าแกได้มาเนี่ย แกก็ได้เยอะพอสมควรนะแต่แกก็เสียเยอะ ได้มาก็ไม่ใช่เก็บไม่ได้นะก็ต้องจ่าย เห็นไหมได้มาก็ต้องเสียไปได้มาก็เสียไปอย่างเงี้ย แต่ยังดีก็มีคนสนับสนุนเยอะแค่นั้นเอง ถ้าไม่มีใครคอยช่วย FC เลยไม่อยากจะคิด วาดภาพเลยมันจะเป็นยังไงหนักบอกตรงว่าหนักมาก ก็ บุญแกก็มีเอาพูดง่ายๆบุญแกก็มีบุญเก่าแกก็มีเยอะ ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่ได้ออกมารูปแบบนี้แน่นอน และไอ้คนที่มีบุญเก่าอยู่แล้วเนี่ยบุญมันก็หมด บุญมันก็จะหมดลงเพราะอะไรมันไม่ได้สร้างต่อไง มันใช้แต่บุญเก่าไปเรื่อยๆใช้ใช้ใช้มันก็จะมีหมดเหมือนกัน ถามว่าหมดไหมมีหมด แล้วคุณไม่ได้สร้างบุญสร้างแต่บาปเยอะๆเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาหา แล้วเราจะได้เห็นว่า สุดท้ายของเขาแล้วเนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบแบบไหนยังไง มันก็เราก็จะได้เห็นกันคราวนี้ ว่าเขาเนี่ยจะอยู่ได้ แบบไหนอยู่ได้ยังไงอยู่ในสังคมตรงนี้ได้ไหม แล้วจะอยู่อย่างนี้ไหม หรือจะไปอยู่ที่อื่น เห็นไหม แอดคิดว่า ยากนะที่จะผ่านตรงนี้ไปได้แอดว่านะยากที่จะผ่านตรงนี้ไปได้ มันพ่องเห็นอะไรลางๆมาแล้วล่ะ เห็นอะไรลางๆ วิบากกรรมเขามีเยอะแอดบอกได้เลยวิบากกรรมเขามีเยอะมาก เขาสร้างเอาไว้เยอะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเขามีเยอะ เขามีเยอะ เจ้ากรรมนายเวรเขามีเยอะมากเขาคือพวกเนี้ย ลงจากตรงนี้ขึ้นตรงนั้นลงจากตรงนั้นขึ้นตรงนี้อย่างเงี้ยมันก็จะมีไม่สิ้นสุดเลยอ่ะ มีไม่สิ้นสุดเลย เห็นชัดเจน FC นะ ก็ใครทำดีได้ดีอ่ะต้องคิดแค่นั้นดีกว่า FC นะใครทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว อย่าไปคิดอะไรมากนะครับเราคิดเสียว่า ถ้าเราทำดีสักอย่าง ถูกไหมมันจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นไป ถือว่ามันเป็นกรรมเก่าแค่นั้นเอง เหมือนที่แกอยู่ข้างในเนี่ย แกทำไมถึงต้องสู้สุดฤทธิ์สุดเดชอ่ะถูกไหม แกสู้เพื่อตัวเองนี่แหละสู้เพื่อครอบครัวเพื่อตัวเอง เพราะว่า คนเรานะมันไม่ได้ทำถูกไหมล่ะพอมันไม่ได้ทำแล้วเนี่ย เขาก็ต้องสู้หัวจนฝา จะไปยอมรับมันก็คงไม่ใช่ เขาบอกว่ายอมรับสิจะได้โทษจะได้น้อยๆใช่ไหมรับสารภาพมันก็โทษน้อยใช่อยู่นะ มันก็ถูกแหละ แต่อย่าลืมนะสังคมเขาก็ฟาดไปเลยสังคมเขาตัดสินเลย ถ้าคุณยอมรับเมื่อไหร่สังคมตัดสินทันทีเลย ถึงคุณจะออกมาแล้วเนี่ย ถึงคุณจะย้ายออกมาหรือออกมาได้เนี่ยมันก็จะถูกตาหน้าไว้เลยว่านี่ไง คุณคือคนที่มีความผิด เป็นคนที่ตัดสินแล้วก็ยอมรับไปแล้ว เห็นไหมอย่างนั้นเลย ขนาดนี้เขายังบอกว่าใช่เลย ไม่รู้ละ เขาชี้ไปทางไหนก็บอกใช่ทางนั้นแอดก็ยังมีความมั่นใจอยู่นะว่าสุดท้ายแกจะได้รับ การผ่อนผันนะ มีความคิดแบบนั้น สุดท้ายแกจะได้รับความ อภัยโทษ เพราะว่า ถ้ามันจะเป็นอยู่อย่างนี้นะถ้ามันยังไม่ชัดเจนแบบนี้ ถูกไหม คนเราเนี่ยจะตัดสินใครสักคนถูกไหมล่ะตัดสินใครสักคนเนี่ย มันต้องชัดเจนต้อง 100% จริงๆถึงจะตัดสินนะครับ 100% เลยแล้วก็ตัดสินอันนี้เราไม่ว่ากันมันชัดเจนอยู่แล้วตรงนั้นใช่ไหมแต่นี่ที่เราพิสูจน์กันมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นไง แอดไม่เคยไปพิสูจน์หรือไม่เคยไปสืบ คดีไหนมากเท่ากับคดีนี้เลย <laughs> เพราะเราไม่ได้อยู่แล้วก็ฟังแต่ข่าวส่วนมากก็ฟังแต่ข่าวว่ามันเป็นยังไง แล้วก็มานั่งคิดในใจเอาว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นอย่างนี้ดูจากภาพรวมใช่ไหมแต่อันนี้เราลงพื้นที่จริงๆไง เรามาอยู่ภายในนี้จริงๆลงนานที่สุดนานกว่าคนอื่น ที่มาฝังตัวอยู่นานกว่าเยอะเราได้ศึกษาชีวิต ชาวบ้านได้ศึกษาชีวิตของแต่ละคนศึกษาของแต่ละครอบครัวมาเยอะมากแล้วเราก็รู้ว่ามันคืออะไรแบบไหนเนี่ย ถ้าเราได้อยู่ที่นี่แล้วเนี่ย นานๆเนี่ย ชาวบ้านเขาก็จะ พูดง่ายๆเขาจะให้ใจ เพราะ เขาเชื่อใจอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้มีอะไรกับใครถูกไหมล่ะไม่ได้มีปัญหา อย่างอื่น เขาก็จะมีอะไรก็จะมาคุยให้ฟัง มันเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้นะ เราก็น่าเชื่อถือได้อยู่แล้ว คนเรามันต้องมีมูลเหตุมีสาเหตุถูกไหมล่ะไม่ใช่อยู่ๆไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยอยู่ๆก็ไปยัดให้เขาไปเลยอย่างเงี้ย ใช่ไหม พิรุธมันก็ไม่ใช่เรื่องเท็จใช่ไหมล่ะ FC สงสัยก็ไม่ใช่เรื่องจริง อย่างนี้แหละ ก็มันเราก็ต้องคิดกันแหละนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือมันไม่จริงใช่ไหมมันไม่จริงอยู่แล้ว ที่เราผ่านมาที่เราคิดกันมานะ มันไม่มีมูลเหตุอย่างอื่น ใครจะพูดยังไงก็สุดแท้แต่แอดว่า คุณก็พูดได้ คุณก็ว่าได้ทั้งนั้นแหละ แต่ บอกตรงนะครับ ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเราสืบมาแล้วนะครับ หาข้อมูลมาแล้ว มันก็ไม่เข้า มันเป็นแค่บางคนแค่นั้นนะที่เขาจะเอาตัวรอดไปมากกว่า เอาตัวรอดไป ว่า ตัวเองเนี่ย ไม่ได้ทำนะนู่นนี่นั่นนะเห็นไหม โยนความผิดให้คนอื่นเนี่ยนี่มันน่าเกลียดมากเลยเอาจริงนะ น่าเกลียดมาก คือถ้ามันไม่มีมูลเหตุหรืออะไรเนี่ยคนที่ทำความดีอย่างเงี้ย FC เขาจะไม่กล้าทำความดีแบบนี้อีกต่อไปเลยเอาจริงๆคนที่เขาให้ใจเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาให้ใจตลอดเนี่ยแล้วต่อไปเนี่ยเขาก็จะไม่กล้า ให้ใจใครได้อีกเลยเพราะอะไรโดนหักหลังไง โดนหักหลัง ตอบแทนคุณงามความดีเขาแบบนี้หรือ ถามหน่อยถูกไหมถ้าคิดว่า ถ้าลุงเนี่ย เขาเห็นอนาคตข้างหน้าว่าเขาจะเป็นยังไงเนี่ยคิดว่าเขาจะทำความดีกับคนพวกนี้ไหม เขาจะช่วยเหลือคนพวกนี้ไหมเขาจะถามเนี่ยเขาก็ไม่ช่วยเลย <laughs> แอดพูดเลยนะว่าเขาจะไม่ช่วยไม่สนใจเลย แล้ววันไหนที่มันมีปัญหาเขาก็จะหนีไปที่อื่นเลย เห็นไหมเพื่อตัดความ รำคาญตัดปัญหาออกจากตัวเขาไปเลยมันจะได้จบ แต่นี่คิดดูดิเขาช่วยทุกอย่างเขาทำทุกอย่าง ให้ใจทุกอย่างด้วย ดูสินะครับตอบแทนความดีเขาเป็นไง ดันทะลึ่งไปสงสัยเขาอีก อยู่ก็อยู่ด้วยกันแท้ๆ